สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ รายการคนหลังข่าวของเราค่ะ เป็นรายการที่เน้นหนักเรื่องของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะอยากให้คุณผู้ชมนั้นมีสุขภาพดีตลอดปีและตลอดไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่จะนำเสนอเป็นประเด็นแรกมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
แม้ว่าการบริโภคผลไม้สดจะดีต่อสุขภาพ แต่การปล่อยผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้วไว้นานเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพ และประโยชน์ทางโภชนาการของผลไม้เหล่านั้นได้นะคะ โดยทั่วไปแล้วเราควรจะกินผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้วภายในเวลา 2 ชั่วโมง ถ้าหากเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง และภายในเวลา 24 ชั่วโมง ถ้าหากเก็บไว้ในตู้เย็นที่ภาชนะปิดสนิท เพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของเชื้อโรค และการสูญเสียสารอาหารสำคัญเช่นวิตามินซีค่ะขณะเดียวกันผลไม้บางชนิด เช่น แอปเปิลหรือกล้วย จะเกิดกระบวนการออกซิเดชันเมื่อสัมผัสกับอากาศ ทำให้สีของผลไม้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และวิตามินบางชนิด เช่น วิตามินซีเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น เกิดการสูญเสียทางคุณค่าทางโภชนาการ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในรสชาติและเนื้อสัมผัสค่ะ เราสามารถเก็บรักษาผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้วให้สดได้นานขึ้น โดยใช้ฟิล์มห่ออาหาร หรือภาชนะที่ปิดสนิทเพื่อป้องกันการสัมผัสกับอากาศ และชะลอการเกิดออกซิเดชัน เก็บในตู้เย็น อุณหภูมิต่ำช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ใช้มะนาวหรือน้ำมะนาวหยดลงไปบนผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้ว เช่นแอปเปิลหรือกล้วย เพื่อชะลอการเปลี่ยนสีจากกระบวนการออกซิเดชัน สำหรับคนทำงานออฟฟิศอาจจะไม่สะดวกที่จะมาปอกผลไม้กินเองในวันที่ต้องทำงาน ผลไม้รถเข็นจึงถือเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะทั้งสะดวกรวดเร็วหาซื้อได้ง่าย ราคาก็ไม่แพง เพียงแต่อาจจะต้องเลือกดูให้ดีสักนิดเพื่อความปลอดภัยค่ะ เราควรจะเลือกผลไม้ที่สดใหม่และตามฤดูกาล โดยพยายามกินผลไม้ให้หลากหลายชนิด ไม่ควรจะกินซ้ำกันทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้รับสารอาหารที่หลากหลายแล้วหลีกเลี่ยงผลไม้หมักดอง เพราะจะได้คุณค่าทางโภชนาการน้อยมากๆ ผลไม้ดองส่วนใหญ่มักจะใส่สารเคมี เช่นสารโลหะหนัก สารกันบูด บอแล็กซ์ หรือสารเพิ่มความกรอบ เสี่ยงต่อการได้รับสารปนเปื้อนสูง และที่สำคัญค่ะ การกินผลไม้ดองจะเพิ่มโซเดียมเข้าร่างกาย หลีกเลี่ยงน้ำตาลพริก กะปิ เกลือ หรือน้ำจิ้มการกินผลไม้โดยจิ้มน้ำตาล เกลือ หรือน้ำจิ้มอื่นๆ อาจทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลและเกลือมากเกินไปโดยไม่จำเป็นค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ เราจะได้มีโอกาสพบกับดร.อรวรรณ กิจชเวงกุล ที่จะมาให้คำแนะนำเรื่องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทางร่างกายและจิตใจเพื่อทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำค่ะ เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆไม่ยากเลย นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะพาเราไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมสุขภาพ ซึ่งถือเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณหมอจะนำเสนอเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงสุขภาพดีกับดร.อรวรรณค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องใบหน้านะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดเพราะว่า เป็น first impression เมื่อเราเจอกันเราก็จะมองหน้ากันก่อนนะคะ คนก็จะให้ความสำคัญมาก ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีการแพทย์ผิวหนังนี่ก้าวไปไกลมากในการที่จะแก้ไขปัญหาของผิวหน้าได้ทั้งหมดทั้งที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยนะคะ เช่นที่มีปัญหากันเร็วขึ้นเดี๋ยวนี้ในคนอายุแค่ 30 ก็เริ่มมาหาแล้วก็คือเรื่องคางไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่คมขอบ ขอบหน้าไม่ชัดนะคะตรงนี้ก็เริ่มคล้ายๆเริ่มอุ้มมีย้อยๆลงมาเนี่ยก็จะอยากจะมาเก็บให้ชัดขึ้นหรือว่าคนที่มีอายุมากแล้วจะมีคางสองชั้นคางย้วยนะคะไปจนถึงหน้าเนี่ยเริ่มห้อยเริ่มตกหย่อนยานเนี่ยค่ะไปจนถึงตั้งแต่ตาลงมาเลยทั้งบนคือผิวเริ่มคล้อยมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกร่วมกับริ้วรอย เหล่านี้สามารถแก้ไขได้แล้วโดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะก็มีการมีเครื่องมือ ซึ่งมีมานานแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาขึ้นไปอีกนะคะ อย่างที่เราทราบมาก่อนนี่มันคือเครื่องมือที่ให้ความร้อนลึกนะคะซึ่งเป็นเครื่องมือแพทย์ซึ่งไม่ไหม้ให้ความร้อนลึกแต่ผิวเราไม่ไหม้นะคะก็จะลงไปที่ชั้นผิวหนังข้างใต้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยให้ความแม่นยำมากขึ้น มีเครื่องมือเนี่ยที่สามารถกำหนดความลึกได้ว่าเราต้องการรักษาผิวชั้นไหนตั้งแต่ชั้นกล้ามเนื้อมาถึงชั้นไขมันไปถึงชั้นผิวหนังเองไปจนถึงชั้นหนังกำพร้าหนังแท้หนังกำพร้าเป็นต้นนะคะซึ่งตรงนี้เครื่องมือต่างๆนี่เขาจะ เนื่องจากการแพทย์ผิวหนังเราก็พบแล้วว่าประมาณ4ชั้นผิวหนังจะอยู่แค่ประมาณ4มิลลิเมตรนะคะ4ถึง 4.5 แต่ถ้าอ้วนก็จะมากกว่านี้นิดนึงแล้วก็ไล่ขึ้นมาจนถึงชั้นหนังแท้นี่ก็ประมาณ1มิลลิเมตรเท่านั้นหรือน้อยกว่า1มิลลิเมตรเครื่องมือต่างๆก็จะสามารถ บ่งความลึกบ่งเฉพาะเลยค่ะว่าอันเนี้ยใช้สำหรับชั้นนั้นชั้นนั้นไปถึงมีการใช้คลื่นอัลตราซาวด์คลื่นเสียงมาเช็คด้วยว่า เราได้ลงไปลึกที่ชั้นที่ต้องการหรือยังก็คือปัจจุบันมันเป็นการแพทย์แม่นยำค่ะคือบอกได้ถึงแต่ละชั้นของผิวแล้วก็ได้จัดการปัญหาให้ตรงจุดนะคะส่วนเรื่องเครื่องที่ให้ความร้อนลึกเนี่ยนอกจากเรากำหนดชั้นได้แล้ว เดิมเนี่ยก็จะมี2พลังงานใหญ่ๆที่ใช้กันก็คือเป็นคลื่นวิทยุความถี่สูง อันที่2ก็คือคลื่นเสียงความถี่สูงซึ่งเดิมจะเจ็บมากเพราะมันร้อนลึกแล้วเจ็บจนน้ำตาไหลนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเครื่องก็ได้พัฒนาขึ้นนะคะคือเป็นเจ็บที่ทนได้แล้วก็ปรับได้ด้วยเพราะแต่ละคนความเจ็บก็ไม่เท่ากันถ้าเผื่อเจ็บมากก็สามารถลดลงได้รุ่นก่อนๆนี้จะลดไม่ได้เลยต้องทนอย่างเดียวนะคะปัจจุบันเนี่ยปรับได้แล้วก็ยังเห็นผลชัดเจนเหมือนเดิมแล้วก็สามารถความถี่ห่างในการรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัญหาผิวนะคะถ้าปัญหาน้อยอาจจะทำครั้งเดียวเช่นมาอายุ20กว่าๆ30ต้นๆเนี่ยอาจจะทำครั้งเดียวอยู่ได้ 3-5 ปีแต่ถ้ามาตอนที่อายุมากแล้วก็ย้อยแล้วมีปัญหาเยอะนี่ก็จะต้องทำทุกเดือนสักช่วงแรก3ครั้งจากนั้นก็จะอยู่ได้เป็นปีนะคะอันนี้เป็นเทคโนโลยีการใช้เครื่องมือซึ่งช่วยเรื่องยกกระชับหน้าและเพิ่มการสร้างคอลลาเจนใหม่ๆนอกจากนี้เนี่ย ถัดมาเราก็มีการให้อาหารผิวโดยตรงนะคะซึ่งจะมีการให้อาหารผิวเนี่ยไปที่ชั้น ชั้นผิวหนังก็คือชั้นหนังแท้นะคะไปจนถึงชั้นหนังกำพร้าเลยซึ่งอาหารผิวเนี่ยจะแตกต่างกับการ ฉีดฟิลเลอร์นะคะเพราะเดิมเนี่ยเราฉีดฟิลเลอร์ก็คือสารเติมเต็มเนี่ยก็มีปัญหาเพราะว่ามันก็ให้ความเติมเต็มถ้าเผื่อพลาดไปเข้าเส้นเลือดเนี่ยค่ะมันก็วิ่งไปทำให้เส้นเลือดนั้นเนี่ยไปบล็อกที่เส้นเลือดตาที่เลี้ยงตาทำให้มีปัญหาตาบอดหลายเคสมากไปจนถึงบางคนก็บล็อกแถวผิวเนี่ยทำให้แถวผิวตรงนั้นเน่านะคะ ก็อันนี้เป็นปัญหาซึ่งเรากลัวฟิลเลอร์ปัจจุบันเนี่ยเราพัฒนาได้มาดีไปกว่านั้นโดยไม่ต้องใช้ฟิลเลอร์ก็ได้หรือจะใช้ก็ใช้เฉพาะตรงที่ต้องการเติมเต็มๆเช่น เป็นจากกระดูกที่มันกร่อนนะทำให้ดูว่าดวงตาลึกโบ หน้าเนี่ยยุบลงเพราะว่ากระดูกเนี่ยค่ะมันยุบตัวลงตามอายุเนี่ยค่ะเราก็เติมฟิลเลอร์เฉพาะตรงนั้นแต่ถ้าผิวๆแล้วเนี่ยเราก็จะใช้สารอาหารซึ่งพบว่าสารอาหารเหล่านี้เมื่อฉีดเข้าไปจะไปกระตุ้นร่างกายให้สร้างคอลลาเจนได้จริงแล้วก็รับรองทางการแพทย์แล้วเห็นผลภายใน1เดือนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้ผิวใหม่ซึ่งอ่อนเยาว์ทั้งได้ทั้งเรื่องฝ้ากระได้ด้วย ก็รูขุมขนก็เล็กลงด้วยเป็นผิวที่อ่อนไหวขึ้นซึ่งอันนี้ชัดเจนเขาเรียกว่า biostimulator โดยใช้ศัพท์ว่า skin booster ก็คือการ boost ก็คือการ เพิ่มพลังให้กับผิวหนังให้กลับมาสดใสอ่อนไหวเพราะฉะนั้นตอนนี้ ปัญหาเรื่องผิวเนี่ยน้อยมากแล้วก็เราเดาอายุคนยากมากนะคะทุกคนจะสวยวันสวยคืนได้ใน ฝีมือของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดการประชุมวิชาการวัณโรคระดับชาติในวันวัณโรคสากลประจำปี 2568 พร้อมมอบโล่รางวัลแก่โรงพยาบาลคุณภาพด้านการดูแลรักษาวัณโรคเพื่อเชิดชูเกียรติสถานพยาบาลที่มีผลงานดีเด่นด้านการดูแลผู้ป่วยวัณโรคอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกล่าวว่าองค์การอนามัยโลกและองค์กรเครือข่ายหยุดยั้งวัณโรคระดับนานาชาติได้มีมติให้วันที่ 24 มีนาคมของทุกปีเป็นวันวัณโรคสากลเพื่อให้เกิดการรณรงค์ร่วมกันในการต่อต้านวัณโรคและย้ำเตือนให้ประชากรทั่วโลกตระหนักว่าวัณโรคยังคงระบาดและยังคงเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญจากข้อมูลรายงานขององค์การอนามัยโลกปี 2567 พบว่าวัณโรคยังคงเป็นโรคติดเชื้อที่อันตรายมีผู้ป่วยกว่า 10.8 ล้านรายและเสียชีวิตจากวัณโรคประมาณ 1.3 ล้านรายส่วนประเทศไทยในปี 2567 มีผู้ป่วยวัณโรครายใหม่ประมาณ 113,000 ราย และเสียชีวิตจากวัณโรคกว่า 13,000 ราย ถือเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญของคนไทยเช่นกัน กระทรวงสาธารณสุขจึงดำเนินงานควบคุมวัณโรคตามแผนปฏิบัติการระดับชาติด้านการต่อต้านวัณโรคเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและยุทธศาสตร์ยุติวัณโรคขององค์การสหประชาชาติและองค์การอนามัยโลกโดยขับเคลื่อนนโยบายผ่านแผนการพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านวัณโรคด้วยการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงการวินิจฉัยการรักษาและการป้องกันการเกิดวัณโรคอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานในทุกด้านตั้งเป้าลดอัตราการตายจากวัณโรคลง95%และลดผู้ป่วยรายใหม่ลง90%ภายในปี 2578 ขณะที่กรมควบคุมโรคดำเนินการตามแผนปฏิบัติการระดับชาติด้านการต่อต้านวัณโรคให้เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ยุติวัณโรคในปี 2578 โดยเน้นและให้ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ประกอบด้วยการเร่งรัดการค้นหาและการตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยวัณโรคและผู้ป่วยวัณโรคดื้อยาในกลุ่มเสี่ยงยกระดับการดูแลรักษาผู้ป่วยวัณโรคและผู้ป่วยวัณโรคดื้อยาเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการวินิจฉัยการรักษาการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝงและการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อและเสริมสร้างความเข้มแข็งระบบสนับสนุนการดำเนินงานวัณโรค
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดต ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ ซึ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาด เพราะไม่งั้นตกเทรนด์แน่นอน ติดตามไปด้วยกันกับข่าวรอบวันค่ะ
นายพีรศักดิ์บุญมีโชติประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนฟีดมิลจำกัดมหาชนหรือ TFM ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายอาหารสัตว์น้ำและอาหารสัตว์เศรษฐกิจของไทยโชว์วิสัยทัศน์ผู้นำอาหารสัตว์น้ำเดินหน้ากลยุทธ์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารสัตว์น้ำรับดีมานตลาดโลกพร้อมปักธงเป้าหมายปี 2573 รายได้แตะ 10,000 ล้านบาทหรือเติบโตเฉลี่ยต่อปี CAGR 11% ผ่านการเติบโตในทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์ชู4กลยุทธ์สำคัญได้แก่รักษาคุณภาพอาหารสัตว์ที่สม่ำเสมอการมีส่วนร่วมกับเกษตรกรขยายความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับพันธมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศและมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนเดินหน้าขยายตลาดสู่ผู้นำอุตสาหกรรมอาหารสัตว์น้ำระดับเอเชียดันยอดขายปีนี้เติบโต 8% ถึง 10% รักษาอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 18% ถึง 20% สมาคมการแสดงสินค้าไทยตอกย้ำประเทศไทยศูนย์กลางจัดงานแสดงสินค้านานาชาติเตรียมจัดงาน Thailand MICE Exchange 2025 TMX 25 เพื่อการจัดงานแสดงสินค้าสุดล้ำแห่งปีระหว่างวันที่ 2-3 เมษายน ณ พารากอนฮอลล์คุณปณิธาบุรีนายกสมาคมการแสดงสินค้าไทยและประธานจัดงานกล่าวว่างาน TMX 25 จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 โดยการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB ภายใต้ทีม Nexhibition ก้าวใหม่ที่ยั่งยืนของอุตสาหกรรมการแสดงสินค้าที่เน้นนวัตกรรมความยั่งยืนและการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนี้รวมถึงกิจกรรมที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจงานแสดงสินค้าจากผู้ประกอบการชั้นนำทั้งในประเทศและภูมิภาคและยกระดับมาตรฐานการจัดงานแสดงสินค้าไทยให้แข็งแกร่งมากขึ้น สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์การมหาชน สำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อขับเคลื่อนงานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และขยายงานวิจัยและนวัตกรรมเกษตรสมัยใหม่สู่สังคมและเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้เข้มแข็งในอนาคต ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นการเปิดมิติใหม่ในการร่วมพัฒนาเพื่อยกระดับเกษตรกรของประเทศไทย ผลักดันการพัฒนาเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกมิติ โดยนำผลงานวิจัยและนวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้าไปส่งเสริมเกษตรกรทั่วไปและภายใต้เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร นำไปสู่การแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร เพิ่มมูลค่าผลผลิตสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกร
กุสินาราหรือกุสินครรัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย สังเวชนียสถานแห่งที่ 4 ในสมัยพุทธกาล เป็นเมืองเอก 1 ใน 2 ของแคว้นมัลละ ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำคู่กับเมืองปาวะ ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระโคตมะพุทธเจ้า ความหนาแน่นของประชากรชาวอินเดียมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกทำให้ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากยังคงเดือดร้อน ลำบาก และการเจ็บไข้ได้ป่วยยังคงยากในการเข้าถึงสถานพยาบาล และเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ให้มีลมหายใจต่อชีวิตอยู่ได้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสถานพยาบาลกุสินารา โดยวัดไทยกุสินารา ซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในแดนพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีเป็นเพียงมุมเล็กๆที่ตั้งขึ้นเพื่อแจกจ่ายยา โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุเอ็ด คชเสนี เป็นโยมอุปถาก จากนั้นคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลได้ร่วมมือกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี สมัยพนท่านทวัชชัยทวีศรีอดีตเอกอัครราชทูต ได้ริเริ่มเชิญมูลนิธิฮานนามซิง ฮาอันกอ สัจเทพ มีคุณกรูมักซิง สัจเทพ คณบดีชาวไทยอินเดีย ซึ่งมีคลินิกการกุศลที่นครกรุงเดลีอยู่แล้ว ให้มาตั้งคลินิกที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเพื่อดูแลรักษาพยาบาล และสงเคราะห์การรักษาพยาบาลแก่สาธารณชนผู้ด้อยโอกาส และขาดกำลังทรัพย์ ต่อมามูลนิธิสถานที่ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้เดินทางมาไหว้พระปฏิบัติธรรมที่วัดไทยกุสินารา และได้เห็นพ้องต้องกันว่า การตั้งคลินิกแห่งนี้มีประโยชน์ใหญ่หลวงนัก จึงเสนอให้ขยายกิจการออกไปเป็นสถานพยาบาล เพื่อรองรับชาวไทยที่มาแสวงบุญ และเป็นผลดีต่อการฟื้นฟูพระศาสนา รวมถึงเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้น
อาตมาได้อยู่ตรงที่สถานที่ปรินิพพาน เห็นถึงความสำคัญของลมหายใจ การที่ลมหายใจจะหมดลมหายใจเนี่ยมันชั่วแวบเดียว ฉะนั้นการที่เราได้ดูแลลมหายใจสามารถรักษาลมหายใจให้คนที่นั่น เป็นบุญกับคนที่ได้ทำและต่อชีวิตให้คนที่เข้ามารักษาการพยาบาลสาธารณสุขของคนอินเดีย ยังเข้าไม่ถึง เคยถามคนว่าทำไมคุณ ถึงผ่านโรงพยาบาลมาหลายโรงพยาบาล มาที่นี่เพราะอะไร เขาให้คำตอบว่า เขาได้ยาดี เขาได้หมอดีจากการรักษาที่นี่ไม่ใช่เฉพาะคนท้องถิ่น แต่คนนอกเขตที่มาจากไกล และสิ่งที่ สำคัญ คือเป็นการเผยแผ่ฮานพระศาสนาในต่างประเทศทำให้คนได้รู้จักพระพุทธศาสนา และทำให้คนได้รู้จักน้ำใจของคนไทย
ปัจจุบันสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก ประกอบด้วย ห้องตรวจ 5 ห้อง ห้องเอ็กซเรย์ ห้องอัลตราซาวด์ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เลือด ห้องกายภาพบำบัด คลินิกพิเศษเฉพาะทาง ห้องฝึกปฏิบัติสมาธิสมดุลกายจิต ห้องพักแพทย์อาสาสมัครปฏิบัติงาน ห้องพักฟื้นชั่วคราวพระเถระผู้ใหญ่ ห้องปฐมพยาบาลพักฟื้นสำหรับผู้เดินทางมาแสวงบุญ โดยการให้บริการแก่ผู้ป่วยทุกเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และวรรณะ ทั้งในเขตพื้นที่โดยรอบและเมืองใกล้เคียง เช่น โครัคปู หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ไกลออกไป เช่น ไวสาลีเป็นต้น โดยคิดค่าบริการเพียง 12 รูปี หรือ 6 บาทรักษาทุกโรค และทุกวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษา เปิดรักษาฟรี โดยมีพระวิเทศวชิรยานวิ รักษาการเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเป็นผู้บริหารและดูแล
ขอเชิญชวนโยมทั้งหลาย ร่วมบุญ การสร้างโรงพยาบาล ที่ประเทศอินเดีย เมืองพุทธภูมิ ที่จริงการ บริจาคเงินการสร้างโรงพยาบาลเนี่ย ทำที่ไหนก็ถือว่าเป็นบุญทั้งนั้น แต่บัดนี้อยากเชิญชวนให้คน ทำที่สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ฉะนั้นการได้บริจาค ทำบุญที่นั่นก็มีความเชื่อว่าเป็นการต่ออายุ ของคนที่บริจาค ได้อานิสงส์ก็คือได้มีอายุและเป็นการรักษาธาตุขันธ์ เป็นการไม่เจ็บไม่ป่วย และมีความเจริญในทางร่างกายและจิตใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้บูชาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน
ทั้งนี้เปิดโอกาสให้สาธุชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโรงพยาบาลกุสินารา ผู้ที่สนใจสมทบทุนการสร้างสามารถร่วมได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี 078 2 147 995 มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช หรือธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 082 099 3174 ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ